คือในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยการแผ่เนี่ย การปรับการเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนเฉพาะสัมภเวสีเปรต กับอสุรกายแค่นั้นนะ ส่วนความสว่างของบุญคือพวกเทวดาเขาได้ ส่วนมนุษย์เนี่ยยากนะ
ครับ
ยกเว้นเราจะแผ่ให้เขา โดยเขาอยู่ใกล้ๆแต่เรื่องเราชีวิตเขาอะ หมายถึงว่าชีวิตของเขาหรือว่าเขาป่วยจะป่วยนะมันต้องใช้หลายๆคนในการสัพเพอะไรอย่างนั้นได้ นั่นอยากจะรู้
ครับ
เมื่อก่อนก็ทำ คนมาป่วยมาเราจะไม่ต้องถามว่ามันเป็นโรคอะไร
อืม
มานั่งตรงกลางแล้วก็เราสัพเพเลย
ครับ
ทุกคนก็เห็น ในที่เดียวกัน อย่างเป็นที่ท้องก็จะเห็นที่ท้อง
ครับ
ใช่ไหม นั่นแหละแล้วก็สัพเพซ้ำก็อีก
ครับ
หลายๆรอบ ประมาณนะใช้บุญรักษา
แล้วอย่างนี้มันจะเหมือนเป็นการว่าที่เราไปยุ่งกับกรรมเขาหรือเปล่าครับหลวงตา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คนละอย่างกัน
เราสงเคราะห์เขา ไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันรู้จักเราหรอก
ครับ
เพราะเราน้อมหลวงปู่มา น้อมบารมีท่าน บางคนกลัวมากนะฮะก็ไม่ทำเพราะไม่เข้าใจไง
ครับ
มันไม่เข้าใจ เพราะท่านก็บอกเราว่าบารมีข้าเนี่ย เต็มแผ่นดินไง
อืม
ถ้ายังไม่รวม ลองคิดดูเราสัพเพเนี่ยเขาเห็นเราไหม ไม่เห็นนะถูก ไม่เห็นเลย มันรู้จักเราด้วยกันจะพลังงานผ่านเราทุกคน
ครับ
ทุกคนบารมีท่านเอาผ่านเราฮะแล้วก็ไปที่จุดหมาย
เพราะเวลาที่ทำเราไม่ได้ใช้กำลังตัวเองเนี่ย
<laughs> ไม่มีเลย
อืม
ถ้าเราแผ่ให้เราก็ได้นะแสงสว่างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
เท่าหัวไม่ขีดหรือเท่าหิ่งห้อยเอามาเนี่ย ก็คงมีอยู่นะบางคนนะ บางคนมีมากก็คงมากอยู่อะแต่มันก็ได้แต่ความรู้สึกดีนั่นเอง
ครับ
ไม่ได้มากมายอะไร
อืม
เหมือนคนแผ่เมตตาให้หลวงพ่อนะ มันก็เหมือนเอาหิ่งห้อยเข้าไปพระอาทิตย์ใหญ่ๆนะเขาวับเข้าไปนะ
ครับ
มีทุกคนสมัยก่อนนะ เขาแผ่เขาจะบอกหลวงพ่อ ทุกคนนะ คือปรารถนาดีไม่ถึงกับแผ่ให้หลวงพ่อใช่ไหม
ครับ
เขาบอกเขาเห็นเหมือนกับหิ่งห้อยเนี่ยตัวเขาเนี่ยเข้าไปในพระอาทิตย์องค์อย่างใหญ่อะ
อืม
แต่พระอาทิตย์เนี่ยก็มีเขาอะไรอยู่ในนั้นนะ
ครับ
มีหิ่งห้อยด้วยนะ ประมาณนั้นแหละ